นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังกันทัง สีวรีจมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาติโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังกันทัง สีวรีจมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาติโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อั อัคคีทานังวรังคันธัง สีวลีจมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมะสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสหัสสะสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธัง สีวลีจมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมะสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสหัสสะสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธัง สีวลีจมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมะสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสหัสสะสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธัง สีวลีจมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมะสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณี นพรัตน์ สีสหัสสะสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะธาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังกันทัง สีวรีจมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาติโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสหัสสะสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะธาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังกันทัง สีวรีจมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาติโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสหัสสะสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะธาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังกันทัง สีวรีจมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาติโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสหัสสะสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะธาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังกันทัง สีวรีจมหาเถ รัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาติโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมะสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสหัสสะสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังกันทัง สีวรีจมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาติโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมะสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสหัสสะสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังกันทัง สีวรีจมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาติโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมะสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสหัสสะสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังกันทัง สีวรีจมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมะสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสหัสสะสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธัง สีวรีจมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสหัสสะสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธัง สีวรีจมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสหัสสะสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธัง สีวรีจมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสหัสสะสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธัง สีวรีจมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระ พุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสหัสสะสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธัง สีวรีสมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสหัสสะสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา ทานังวรังคันธัง สีวรีสมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ สัพเพ พุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา ภาลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อาลหันตานันจะเตเชนะรักขังปันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา ภาลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อาลหันตานันจะเตเชนะรักขังปันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา ภาลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อาลหันตานันจะเตเชนะรักขังปันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา ภาลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อาลหันตานันจะเตเชนะรักขังปันธา มิสัพพโส สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา ภาลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อาลหันตานันจะเตเชนะรักขังปันธามิสัพพโส พุทธังอธิฐามิ ธัมมังอธิฐามิ สังฆังอธิฐามิ